เขาคิดถึงนะ แต่อีโก้มากกำลังตัดสินใจจะติดต่อมาเพราะเขายังลืมไม่ได้ เขาเป็นอย่างไร เลือกหนึ่งหรือสองหรือสามพิมพ์ใต้โพสต์ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองได้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์จะเอาไพ่ Key of Love มาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขาคิดถึงแต่อีโก้มากกำลังตัดสินใจจะติดต่อมาเพราะยังลืมไม่ได้ ตั้งจิตนิ่งๆ หมายเลขหนึ่งสิ่งที่เขาคิด ไพ่ขึ้นมาเลยว่าแค่คนรู้จักเขาพยายามแสดงให้ เห็นว่าคุณเป็นแค่คนรู้จักแต่ลึกๆแล้วเขายังมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งและตัวคุณ เป็นคนสำคัญของเขาเป็นการแสดงออกที่เกิดจากความมั่นใจหรืออีโก้ของเขาทำให้เขาไม่ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริง ใบที่สองขึ้นมาเลยว่ากองไฟใน กำมือ เขายังคงถือไฟของความรักและความคิดถึงไว้ในใจแม้จะพยายามไม่แสดงออกแต่ความรู้สึกนี้ยังคงอยู่และมีความรุนแรงเหมือนกองไฟที่ยังไม่ดับ เขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจของเขาเอง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าถนอมรักลึกๆแล้วเขายังคงถนอมความรักที่เคยมีต่อคุณเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีความหมายและมีค่ามาก ที่จะรักษาไว้แม้อีโก้เขา จะทำให้เขาดูเหมือนว่าพยายามกำลังลืมคุณ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าคบซ้อน มีความซับซ้อนในชีวิตของเขาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อื่นการตัดสินใจ ว่าจะติดต่อคุณ มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่หรือเขามีความรู้สึกสับสนที่จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเขาเอง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าติดเบ็ด เขารู้สึกเหมือนติด กับดักของความรู้สึกและความคิดถึง คุณ ทำให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ได้ความรู้สึกนี้ทำให้เขาต้อง คิดแล้วคิดอีกที่จะติดต่อกลับมาหาคุณ คนที่เลือกหมายเลขสอง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าคู่สร้างคู่สม เขา มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง คุณทั้งสองมีความเข้ากันได้ดีเป็นคู่ที่เหมาะสมในหลายด้านแม้จะเคยมีปัญหาเกิดขึ้นแต่เขาก็ยังคิดยังเห็นความมีคุณค่าและความสำคัญ กับคุณ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าสับสน ขณะนี้ตัวเขารู้สึกสับสนและไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงต่อไปความสับสนนี้เกิดจากการที่เขามีความมั่นใจมีอีโก้สูงและไม่ต้องการยอมรับความผิดพลาดหรือแสดงความอ่อนแอให้เห็น ไพ่ขึ้นมาเลยว่าถามใจตัวเองเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ถามใจตัวเองว่าต้องการอะไรจริงๆเขากำลังคิดแล้วคิดอีกค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงของเขาและต้องการเวลาที่จะทำความเข้าใจตัวเองให้ชัดเจนก่อนที่จะติดต่อกลับมา ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเติมเต็ม ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกเติมเต็มในบางด้านของชีวิตความรู้สึกความทรงจำดีๆของเขายังค้างคาอยู่ในใจและเป็นสิ่งที่เขาลืมไม่ได้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าก้อนหิน อีโก้ของเขาเหมือนก้อนหินที่หนักและยากที่จะยอมรับหรือเปลี่ยนแปลง เขารู้สึกว่าการติดต่อกลับมาแสดงถึงความอ่อนแอซึ่ง ยากที่เขาอยากจะทำนะแต่ความรู้สึกยังคงมีอยู่ที่ทำให้เขา สับสนและพยายามตัดสินใจ คนที่เลือกหมายเลขสาม ไพ่ขึ้นมาเลยว่าโลกใครโลกมันเขามีแนวคิดที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงและ ชอบควบคุมโลกของตัวเอง เขามีมุมมองเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับชีวิตและความสัมพันธ์ซึ่งอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าต้องรักษาอีโก้หรือความมั่นใจของตัวเองและไม่ยอมปล่อยวางง่ายๆ ให้ขึ้นมาเลยว่าข้อจำกัด เขารู้สึกว่ามีความจำกัดบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถติดต่อคุณได้เช่นกลัวถูกปฏิเสธหรือไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองข้อจำกัดเหล่านี้อาจจะมาจากภายในจิตใจของเขาเองหรือสถานการณ์ภายนอกที่เขาเผชิญอยู่ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเบิกบาน แม้เขาจะมีอีโก้สูง มีความมั่นใจสูง เขายังมีความสามารถที่จะรู้สึกเบิกบานและมีความสุข เขากำลังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาและรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นยังมีความหมายสำหรับเขา ไพ่ขึ้นมาเลยว่าพูดไม่ออก เขา มีความรู้สึกว่า เขาอยากจะบอกคุณ แต่ไม่สามารถหาคำพูดที่เหมาะสมเพื่อแสดงออกมาได้ การตัดสินใจที่จะติดต่อคุณ จึงทำให้เขากังวลและไม่มั่นใจในสิ่งที่จะพูด ไพ่ขึ้นมาว่าแอบรัก เขายังคงมีความรักและความรู้สึกที่ดีต่อคุณ แต่ไม่อาจ กล้าที่จะแสดงออกอย่างเปิดเผย ความรักที่เขามีทำให้เขารู้สึกว่า ต้องการติดต่อคุณอีกครั้ง แต่ด้วยความที่เป็นคนมีอีโก้สูง ก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคทำให้เขาลังเลใจ โดยรวมแล้วเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง มีความคิดที่ค่อนข้างซับซ้อนในเรื่องของความรัก เขารู้สึกคิดถึงและแอบรักคุณอยู่ แต่มีข้อจำกัดและข้อกังวลทำให้เขารู้สึกลังเลในการติดต่อ การแสดง อย่างตรงไปตรงมาและเปิดใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่เขาเองกำลังคิดอยู่ บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด แนะนำ ลูกจันทร์สวาทเน้นเมตตา ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง มีน้ำมันจันทร์ว่านเขาหลง ดอกมิรู้โรย ลืมกูไม่ลง ยันอักขระนักเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณ ต้องมีของดีติดตัว สามเก้าเก้า บวกค่าจัดส่ง ห้าสิบบาท กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำ หนุนดวง หนุนวาสนา หนุนบารมี แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุด แนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบ นาที ดูดวงเพื่อไขวิบากกรรม ดูและดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตา และตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากกรรมอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลยครับ การที่คุณมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อสตาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์ขอให้ตัวคุณดวงเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด รับทรัพย์ รับโชค ก้อนโต เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ